สนับสนุนโดย ซอสปรุงรสอาหารลุงหนวดฝาส้ม ตราภูเขาทอง คิดถึงลูกชิ้น คิดถึงนายห้างเพ้ง น้ำปลาร้าปรุงสุกตราภูเขาทอง แซ่บนัวเข้มข้นรสปลาร้าไทย
สวัสดีค่ะมารับชมทันข่าวเวลา สิบห้านาฬิกากับพนิดาเขื่อนจินดาค่ะพินทองทาเข้าเยี่ยมทักษิณที่เรือนจำคลองเปรมครั้งที่สามโดยราชทัณฑ์ปฏิเสธข่าวลือส่งทักษิณไปโรงพยาบาลกรณีมีอาการปวดร่างกายเนื่องจากเป็นผู้สูงอายุ ที่เรือนจำกลางคลองเปรมวันนี้นางสาวพินทองทาชินวัตรคุณากรวงศ์หรือเอมพร้อมด้วยนายปิฎกสุขสวัสดิ์สามีและนางสาวพินแพทองทานเดินทางเข้าเยี่ยมนายทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีซึ่งถือเป็นครั้งที่สามของการเยี่ยมครอบครัวโดยมีทนายวินยัตชาติมนตรีทนายความของนายทักษิณได้เข้าเยี่ยมด้วยเช่นกันโดยบรรยากาศที่เรือนจำกลางคลองเปรมมีมวลชนคนเสื้อแดงจากหลายจังหวัดรวมถึงชาวต่างชาติร่วมเดินทางมาให้กำลังใจอย่างต่อเนื่องโดยนายวินยัตเผยว่าทักษิณรับรู้ถึงแรงสนับสนุนที่รออยู่ด้านนอกและซาบซึ้งต่อการมาเยี่ยม ทั้งนี้กรณีมีกระแสข่าวลือว่านายทักษิณถูกส่งเข้ารักษาที่ทัณฑสถานโรงพยาบาลราชทัณฑ์เนื่องจากอาการอ่อนเพลียและปวดตามร่างกายนางกนกวรรณจิ๋วเชื้อพันธ์รองโฆษกกรมราชทัณฑ์ชี้แจงว่าราชทัณฑ์ไม่ได้มีการส่งตัวนายทักษิณเข้าโรงพยาบาลแต่อย่างใดแต่ยังควบคุมตัวในเรือนจำกลางคลองเปรมซึ่งวันนี้นายทักษิณมีคิวนัดพบแพทย์โดยแพทย์จะเข้ามาตรวจที่เรือนจำเป็นปกติ พลตรีจักรวีเสนีวรยุทธ์ผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ สามสิบเจ็ด เป็นประธานในพิธีเปิดการฝึกและมอบใบประกาศเกียรติคุณแก่กำลังพลสำรองตามแผนการเรียกพลเข้ารับราชการประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยมีกำลังพลเข้ารับการฝึกทั้งสิ้น ห้าสิบ นายซึ่งจัดขึ้นระหว่างวันที่ สิบห้า ถึง ยี่สิบ กันยายนเพื่อเสริมความรู้ทางภาควิชาการและภาคปฏิบัติอาทิการฝึกระเบียบวินัยการปฐมพยาบาลการกู้ชีพการใช้อุปกรณ์ดับเพลิงรวมถึงการช่วยเหลือผู้ประสบภัยทางน้ำซึ่งทั้งหมดนี้เป็นเพื่อพัฒนากำลังพลสำรองให้มีความพร้อมในการสนับสนุนและการทำงานร่วมกับกำลังพลประจำการทั้งในภารกิจป้องกันประเทศการรักษาความมั่นคงและการช่วยเหลือประชาชนยามเกิดภัยพิบัติถือเป็นการปฏิบัติตามนโยบายของกองทัพบกที่มุ่งพัฒนากำลังพลสำรองให้มีคุณภาพและมีระเบียบวินัยและสามารถช่วยเหลือบรรเทาทุกข์แก่ประชาชนเมื่อเกิดภัยพิบัติในทุกรูปแบบ
ซอสปรุงรสฝาเขียวตราภูเขาทอง ซอสปรุงรสฝาเขียว เข้มข้นเข้าเนื้อ เพราะทุกจานมีเรื่องราว
ดึงจนเป็นเส้น บะหมี่ที่มีคุณภาพเส้นต้องเหนียวนุ่มอร่อยฟิน บะหมี่นายห้างเพ้งความอร่อยในตำนาน
รู้ไหมคะ อาหารธรรมดาธรรมดาใส่อะไรถึงจะอร่อย ไม่ว่าจะผัด จิ้ม เหยาะซอสปรุงรสอาหารลุงหนวดฝาส้มตราภูเขาทอง ขวดนี้ขวดเดียวก็เอาอยู่ค่ะ หอมอร่อยทุกเมนู
ลูกชิ้นที่ดีมีคุณภาพเนื้อต้องไม่แข็งไปไม่นิ่มไปกินแล้วอร่อยติดใจ
โอ้โห สั่งพิเศษลูกชิ้น
คิดถึงลูกชิ้นคิดถึงนายห้างเพ็ง
รับชมทันข่าวได้อีกครั้งในเวลา สิบห้านาฬิกาในช่วงนี้สวัสดีค่ะ